กลางดงครับพี่น้องตอนนี้มาอยู่กลางดงครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดียามบ่ายนะครับ เบิ่งต้นไม้ พาพี่น้องมาซื้อ ข้าว มะพร้าว
ลูกอ่ะอย่างเงี้ยแปดสิบบาท
อ่า
จะมีรากออกตรงนี้แล้วนะ
มะพร้าวครับ
จะเอาแบบลูกไหม แบบต้นอาจจะราคาร้อยห้าสิบบาทตอนนั้นเรา
หน้าหอมหน่วยใหญ่
มะม่วงมันมีหลายพันธุ์เด้ นี่นะครับนี่อินทผลัม โอ้เดี๋ยวผ้าบักพร้าวอยู่ไสมันมีหลายอันเด้ ยังไงเบิ่ง อันนี้นะครับ ผักขาบักยม
คือว่าเอาบักตะลิ่งปิงไปปลูกเด้ที่สวนน่ะ ออกมาตั้งแต่เงาเด้จะหากคนขึ้นไป
จักบาท
ตะลิ่งปิง
ตัวละจักบาท ตะลิงปิง
เด้
เอาจากต้นกันนะเดี๋ยวมา
มันเป็นตรงนั้น
ตะลิงปิงนะครับพี่น้อง มาเบิ่งกลางดงครับกลางดง เนี่ยกล้วยกล้วยเนี่ยจัก จักว่ามันอีหยังเป็น
ว่าสมบูรณ์อยู่
เออ
แล้วก็บ่งาม
มันเป็นกล้วยเนื้อเยื่อเป็นกล้วยเนื้อเยื่อมาปลูก
จะเรียนแบบ ต้นเนี่ย
ทุเรียน ต้นกามปู ต้นกามปูเป็นต้นทุเรียน
ฮะ
ต้นกามปู อันนี้ต้นนี้ยังเนี่ย ต้นสตาร์แอปเปิลว่าหนึ่งว่าเป็นต้นทุเรียน
โอ้ยบักอันนั้นที่นี่
บักอีหยัง
บักอัน
สตาร์แอปเปิลครับพี่น้อง ฮะ
อันหน่วยสีม่วงๆนั่นเขากินสุกนะบักอัน เอ้ยอีหยังแต่อยู่บ้านเขาเอิ้น
กระทกโลกอ่ะ
โอ้
ลูกน้องตัดหมดเหลือก็แบบเก็บยอด
บักยาง
สตาร์แอปเปิลบักยาง
เออบักยาง
ตะลิงปิงเป็นต้นจังซี่ติว่าแม่นต้นบักยมเด้อ
มันเป็นพวกบักยาง
แต่ว่าแม่นต้นบักยมเด้อเนี่ย
ก็แล้วตะลิ่งปิง ตะลิ่งปิงแหม
เอาป่ะ
เอาต้นหนึ่ง เอาต้นหนึ่ง อยากได้สักต้นอยู่
เที่ยว
เออต้มปลาไง เอาป่ะ หรือว่าเอาอย่างอื่น
เอา เอา
นายเสือต้นหนึ่งอยู่
เอาป่ะนะ
เอาจะเอาบ่
ต้นเดียว นี่เอาต้นนี้
น้าว่ามันดีเอาไปปลูกไหมอ่ะที่เราตายเสียดายจะ
ตะลิงปิงกันนะ
อ่า ลูกมันแล้วก็
ตัวละจักบาทถามมาก่อน ขอเขา
ลูกมันนี่บ่ต้องห่วงเลยดก
มันต้มปลาอร่อย
ต้นละจักบาทตะขาย
ดกเป็นดกเลย
อันนี้จักบาท
ร้อยห้า
อ๋อเออแล้วก็ใส่ถุงเสียร้อยหนึ่ง ซ้ำกันกับอยู่บ้านเลยอยู่บ้านจะขายร้อยหนึ่ง
ต้นมะลิตรงขายกัน
อะไรคะ ตะลิงปิงแปดสิบบาทค่ะ
แปดสิบบาทเอา
เออต้นหนึ่ง
เอาต้น
อ่ะ นี่นะครับพี่น้อง ต้นนี้บ่เคยเห็น
เงาะไหม
ฮะ
เงาะ
เงาะโรงเรียนซื้อไปแล้วต้นหนึ่งน่ะที่บ้าน
ต้นเดียว
เมื่อ
เป็นหมูตัว
ยังก็
ถอนไปเป็นหมู
แล้วแต่
ไหนเงาะเงาะโรงเรียนร้อยห้าสิบบาท
บ่เอาดอก
เอาไปปลูกสักต้นหนึ่ง
แล้วแต่
ไม่ไม่ไม่ต้องให้เอาต้นไหน
นายต้นไหน
ตะลิงปิงเอาต้นนี้
ต้นไหนมันงามๆนี่มีต้นนี้งามบ่
ต้นนี้ต้นนี้
เอาต้นน่ะบ่เออ
เออมันบ่ตายยอดมันงาม ต้นตะลิงปิง
เอาไปทำอะไร
เลือกเอานะ
ซื้อไป ซื้อไปต้นหนึ่งเขาได้ปลูกอยู่อยู่บ้าน
นี่เอาไปอีกต้นหนึ่งเห็นเป็นครูอัน เอาต้นไหนเลือกเอา
มันติดตาคือกัน อ๋อหมูน้อย
ทับกิ่ง ต้นนี้ก็ได้ต้นก็ได้เบิ่งเอามักต้นไหนเลือกเอา
ต้นไหน ต้นต้นนี้ก็ได้นะ ต้นนี้ล่ะ ว่ามันคือตายแล้ววะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่มันหยังมันติดตาบ่
ติดตาเสียบยอดค่ะ
อันอ๋อ
เงาะบ่ เงาะจะต้องติดตาเท่านั้น
อ๋อ ต้นนี้ล่ะ
ฝรั่งฝรั่งแล้ว
ต้นนี้
ฝรั่งเอาฝรั่งอะไรคะถ้ากิมจูแปดสิบบาท มีหงบ่อเกลือราคาอยู่ที่สองร้อย หงบ่อเกลือเป็นไส้แดง
บรรยากาศ มะขามป้อมก็มีนะครับพี่น้องมะขามป้อม มะนาว ทางนี้มีบักนาวมีขนุนนะครับพี่น้อง อะโวคาโดอะโวคาโดก็มีต้นหนึ่งเนาะ มังคุด
ละมุดหวานกรอบ
มังคุดเคยเคยซื้อไปปลูกอยู่แต่ว่าตายวะบ่ได้ปลูกบ่ได้ปลูกบ่ติดต้องเฮ็ดดินดีๆแต่ว่าเงาะมีโอกาสลุ้นอยู่อันนี้ยัง
ก็ดิบ อืม
ละมุด ละมุดหวานเบิดแล้ว
เอาแบบ มังคุดนี่กินแล้วมันสิคุด
เบิดแล้วแต่ว่าบักทุเรียนบ่มี ทุเรียนบ่มีดอกบักมี่ ฝั่งนี้เป็นบักมี่ติ โอ้มันมีน้ำผ่านพร้อมตัวนี่แหม
มาจากเขาลงเขามา
นี่น้ำโอ้บรรยากาศดีครับ
มันก็ต้นมะพร้าวเนี่ยผมด้วยมะพร้าว
เบิ่ง มะพร้าวอยู่นี่แหละเป็นหน่วยอ่ะ
พอไป
ฮะ
ขายที
มะพร้าวอยู่นี่แหละเขาเอาไปขายอะมะพร้าวอยู่กลางดงนะครับพี่น้อง
เขาบ่ได้ไปซื้อยาก
นะครับโอ้บักพร้าวก็มีพุ่นล่ะ บ่ได้ซื้อยากเบิ่ง
เขาปลูกไว้ข้างเมียนเบิดเลย
โอ้เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง
คุณบ้านเขาญี่ปุ่นมั้ง
โอ้กลางดงดีเลยว่ะ ดีหลีดีหลี
นี่แหละเห็นบ่ด้วยข้าวเขาปล่อยลง
นี่แล้วอันเด่นหน่วยหนึ่งอ่ะ เขาต้อยแล้วเขามาปลูกต่อบ่วะ บักมังคุด ต้องกองตัวเนี่ย ต้องกองพะนะเพราะมันมังคุด ข้างหน้าเป็นมังคุด
เขียนไว้มังคุดนี่แหละ
ลองกองข้างหลัง
มังคุดใต้อันนี้มังคุดใต้
ข้างหลังเป็นลองกองก่อน เบิดแล้ว ข้าว บ่มีแล้วเบิดแล้ว ละมุดติดฮอดหน่วยบ่นะ ละมุดเป็นฮอดหน่วย กลางดงนะครับพี่น้องเลยฟังนี่อยู่กลางดงครับ มากับหน้านะครับ กลับบ้าน
ไม่แล้วเอาไปกินได้เลย
ไหน
เอาไปกินได้เลย
เออไปกินได้เลยแพงต้นนึงเสียหลายบาทได้เลย บ่ทันได้สุก
นั่นเอาไว้จังหวะ
แต่ลิงปิงอยู่บ้านบ่มีดอกแต่ลิงปิงนะ ซื้อไปปลูกอยู่บ้าน เบิดแล้ว
อ่ะ แค่นี้ครับ
ไปไปนี่ไป
ไปกลับ
น้ำดอกไม้สีทอง
มีแต่บักม่วง
มะม่วงอ่ะ เอาเปล่า
ไม่เอา
เอาอะไรอีก
เราได้เราเสีย
ทุเรียนจักบาททุเรียนมีทุเรียนอยู่ทางใด
ทุเรียนเหลืออยู่สองต้นราคาสองร้อยห้า
อร่อย
โอ
สิบเสียบย้อด
นั่นแหละไปเอา
บ่มีอันบ่มี
แต่มันปลูกยากนะ
อ๋อ
ใช่
ถ้าไม่มีเวลาดูแลไม่แนะนำ
ใช่
ถ้าจะปลูกพวกนี้ยังไงก็เห็นลูกเห็นผลปลูกปลูกกว้างได้ไอ้ไซส์ร้อยห้าสิบที่เอาไปอย่างยังไงก็รอด
นี่นะครับซื้อต้นไม้มากับพี่น้องนะครับ
ร้อยห้าสิบไม้ใหญ่ลงได้ขาวอาจจะราคาสามร้อย
ซื้อกลับบ้าน ต้องเอาสามฤดูนั่นนะเนี่ยมันได้กินสาม
ไม่ได้
เห็นนะครับ ชำมะเลียง เดี๋ยวเสวยส้นนางมิตรบักม่วงนะครับผมตอนนี้ผมอยู่กลางดงนะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นแก้วขมิ้นนะครับ เป็นบักม่วงทุเรียนทุเรียนเพิ่นเบิดแล้วนะครับพี่น้องเพิ่นบ่มีให้ปลูกแล้วเนาะ พามาเบิ่งต้นไม้ เบิดแล้ว เป็นได้ยังนี่แต่บักม่วง ต้นนี้ยังเนี่ยต้นอินจันทร์พอนะ ต้นอินต้นจันทร์พอนะ ต้นนี้อย่างเขาเอิ้นต้นอินจันทร์ครับพี่น้องนี่เขาเอิ้นต้นอินจันทร์ บ่ฮู้จัก กินหน่วยยังไงวะ ต้นอินจันทร์นะครับพี่น้องเบิ่ง บ่ฮู้ว่าต้นเป็นหน่วยแบบใด ไปเบิดแล้วครับพี่น้องไป ถึงเวลากลับกันแล้ว ดอกมังคุดดอกสด บักพร้าวใหญ่ด้วยเนี่ย พร้าวต้นใหญ่ก็มีนะครับคุณนะครับเบิ่ง เป็นบักใหญ่ครับปลูกแป๊บเดียวใหญ่จ้อย ชมพู่ทับทิมจันทร์ เบิดแล้วครับ นี่ครับสวนทิศโต้งพันไม้นะครับผม นี่อยู่ มาอยู่ไอ้กิ่งกลางดงครับพี่น้อง อามดอกไม้ นะครับ ใจเอ๋เฮ้ยคดีน้ำโม บายบายแล้วบายบายก่อนบาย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 กล้องบายบายกล้องบายบายกล้องก่อนเร็ว บายเออไปแล้ว โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวพอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับคลิปนี้ผมน้อยๆขอตัวไปกันนี่นะครับ เนี่ยครับตอนนี้ผมก็มาอยู่นี่ครับสวนเนี่ยครับไปแล้วครับ กลางดง
ได้มะพร้าวแล้วก็ มะม่วง
ดูนะครับ ครับจบคลิปครับ ได้ของ ได้ต้นไม้ครับ ได้ลำไยบ่ บักพร้าวได้ก็ซื้ออยู่บ้านน่ะร้อยหนึ่งจังซี่ล่ะ ร้อยหนึ่งเหมือนกันต้นเนี่ยเขาไม่ลดราคาเหรอ
โฟกัสไปกลับบ้าน
ได้
ไปบ้านนู้น ไปรับปากช่อง
ค่ะ
บักม่วงอีหยังเนี่ย
ถูกแล้ว ค่ะมี ใหญ่มะม่วงหกร้อยมะพร้าวหกร้อยพันสองพันสอง
บ่ บ่ลดราคาบ่
พันสาม พันสาม
บ่ลดบ่แถมบ่
พัน
เขาแถม <laughs> ครับ
ร้อยห้า ร้อยค่ะร้อย ลำไย ลำไยสองต้นสามร้อย
อ่า
ลดให้หน่อยลดให้หน่อย
เก้า มะม่วงสองต้นสามร้อยพันสอง
พันสอง
พันสอง
นี่พันสาม
พันสาม
อ่าแล้วก็
เงาะเงาะต้นหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นพันสี่ร้อยห้าสิบตะลิงปิงแถมไปให้
ฮะ
พันสี่ร้อยห้าสิบใช่ค่ะตะลิงปิงก็แถมให้
อ่าไป
เอาเงาะเงาะสองไม่ใช่เหรอ เงาะสองไม่ใช่เหรอ ไม่ไม่เงาะคิดคิดสองครั้งเหรอ
เงาะคิดต้นเดียวสี่ร้อยห้าสิบ
อ๋อ อ๋อคิดต้นเดียวแต่สองต้น
แต่มีทับทิมร้อยเดียวไง
อ๋อ
แล้วแถมตะลิงปิงไปให้
มองดู ครับฝากไว้ในคลิปหน้านะครับคลิปเดียวครับพันกว่าบาทครับวันนี้ พันสอง จ่ายกันเรียบร้อย